ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะครับกับผมฟีรัตนนท์สุวรรณในรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับผมที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันด้วยครับที่ตอนนี้นะฮะเปิดให้โหวตกันแล้วครับผมแต่ตอนนี้ฮะไปอัปเดตข่าวสารดีกว่าครับว่ามีข่าวอะไรเด็ดๆแซ่บๆกันบ้างในช่วงของบันเทิง On Stage ครับล่าสุดนั้นนะครับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นั้นนะครับได้ออกแถลงคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ซึ่งชี้ครับว่าผลการดำเนินคดีฟอกเงิน Forex-3D ภาค สี่ นั้นพบเส้นทางทางการเงินต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับอภิรักษ์โกธิอดีตผู้บริหาร Forex-3D และก็เตรียมออกหมายเรียกผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจงครับโดยครั้งนี้นั้นนะฮะได้ออกหมายเรียกบุคคลใกล้ชิดกระทิงขุนณรงค์ ที่เคยถูกเรียกไปสอบสวนก่อนหน้านี้จำนวนสามรายก็คือกระปุกพัชราทับทองแฟนสาวและก็ญาติของกระปุกอีกสองรายมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาของเส้นทางทางการเงินในฐานะพยานโดยจะเริ่มสอบสวนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ครับหลังจากที่พบเส้นทางทางการเงินนั้นมีความเชื่อมโยงกับอภิรักษ์โกธินั่นเองครับ และในเวลาต่อมานะฮะก็มีรายงานครับว่าการสอบสวนดังกล่าวนั้นยังพบเส้นทางทางการเงินเชื่อมโยงกับกลุ่มดาราและก็ดีเจนักแสดงพร้อมผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์เบื้องต้นจำนวนแปดคนด้วยกันครับซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานครับว่าสำหรับดารานักแสดงชายชื่อดังนั้นนั่นก็คือนายรัฐภูมิโตคงทรัพย์หรือว่าฟิล์มนั่นเองครับและก็ดีเจชื่อดังอย่างนายวิเชียรกุศลมโนมัยหรือว่าดีเจเพชรจ้านั่นเองโดยจะเรียกสอบปากคำในวันที่แปดสิงหาคมและก็สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ฮะและล่าสุดนั้นนะครับดีเจเพชรจ้าก็ไม่รอช้าครับรีบอัดคลิปชี้แจง
ตัวผมเนี่ยได้หมายมาแล้วจริงนะครับว่าให้ไป ให้การนะครับเป็นพยาน นะครับโดยที่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าเราไปเกี่ยวพันได้ยังไงนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลย นะครับแต่โทรไปถามแล้วเนี่ยก็บังเอิญนะครับว่ามี การโอนเงินนะครับระหว่างบัญชีของคุณอภิรักษ์นะครับแล้วก็บัญชีผมเข้ามา ปรากฏว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพัน สิบแปดใช่ไหมครับอ่านั่นแหละฮะ สองพันสิบแปดผมก็ ลองไปย้อนเช็คดูใน Instagram นะครับก็บังเอิญว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพโชว์รูมที่ชื่อว่า อาร์ เค เค นะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคมจริงๆครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์